อ่า
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของ ลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ
กัปปี้กัปปี้
ทักทายพี่น้องในคลิปนี้ครับกับบรรยากาศอยู่ บริเวณ
เทศบาลเมืองกุชินารายณ์
นี่ครับ ของท่านนายกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายกครับผม
ครับ ครับครับ
นี่ครับท่านนายกเทศบาล
เมืองกุชินารายณ์
เมืองกุชินารายณ์ นะครับหรืออำเภอบัวขาว
ครับครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
ท่านนายก
ธนเศรษฐ์ชัยสงครามธนทัศน์ครับ
นะครับ นี่ครับ ซึ่งเมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับหัวหน้าหมอลำเพชรลำเพลิน ได้มาทำสัญญาว่าจ้าง หมอลำคณะเพชรลำเพลินในวันที่
8 พฤศจิกาครับวันลอยกระทง
วันลอยกระทงของปีพ.ศ. 2565 อีก 5-6 เดือนที่จะถึงนี่ครับนี่ครับ บ่ได้มาผู้เดียวครับมากับ นะครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสัดีครับครับผมหนุ่มเท่ครับเท่ธุรกิจบันเทิงครับ
บ หนุ่มเท <laughs> นี่ครับหนุ่มเทหรืออาเทครับธุรกิจบันเทิง
ครับผม ครับ
นะครับอยู่หม่องใดครับบ้านอยู่หม่องใดก่อน
อยู่กรมราไสยครับ
กมลาไสย
เสียกบันบ่อ
สี่แยกบ้านบ่อ
ครับ
นี่คือ
ปัจจุบันนี้อยู่บ้านสงเปื่อย นะครับ
บ้านทรงเปือย
ครับตำบลธัญญาครับบ้านบ่อคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้บ้านบ่อครับ นี่ครับซึ่งเป็น นะครับ เอิ้นว่าหยังล่ะครับคุณพ่อสงกรานต์นวงศา
ครับ
ซ้ำน้องชายเนาะ
ครับผม
น้องชายพ่อสงกรานต์นวงศาล่ะครับเพิ่น
ครับผม
เป็นเจ้าของสำนักงานพุ่นละ
ครับ
หรือเป็น organize เป็นโปรโมเตอร์จัดงานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มื้อนี้ก็พา
ยังบ่เกษียณยังบ่เกษียณ
ผู้ใหญ่บ้าน โอ้บ่ทันได้เกษียณ นะครับพาผู้ใหญ่บ้านมานะครับทำสัญญาว่าจ้าง
ครับผม
หมอลำคณะเพชรลำเพลินของเฮานี่แหละครับ
ครับ
ในวันที่8พฤศจิกายน2565ครับ
ครับนี่เป็นงานใหญ่ของท่านนายกครับเมืองกุชินารายณ์ครับงานลอยกระทงงานบุญบั้งไฟใหญ่ๆต่างๆพี่น้อง สิได้เบิ่งหมอลำตาคณะใหญ่ๆแหละครับ นายกเพิ่น เอามาให้พี่น้องเบิ่ง
ครับผม
นะครับ เพื่อว่า สิได้สมบูรณ์สิได้เป็นงานใหญ่งานประจำปีนะครับ ครับผม
ถือว่าเป็น โอกาสแล้วครับนะครับ ที่ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับได้มาเป็นดอกไม้ประดับเป็นแนวเสพแนวงานเนาะในงาน
ครับผมครับ
บุญประเพณีงานลอยกระทง
ครับผม
วันเพ็ญเดือน 12โอ้ปีนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนี่ครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะให้ทางท่านนาย ได้เว้ากับพี่กับน้อง นะครับมีหลักแฟนเพลงฝากการฝากงานหมอลำเพชรลำเพลินนี่ครับสวัสดีครับท่าน
ครับผมครับ
นี่ครับ
อย่าลืมมาเบิ่งกันแล้วกันครับ วันลอยกระทงนะครับ วันที่8พฤศจิกายนนะครับ จากคณะเพชรลำเพลินนะครับ ซึ่งพรพิรดีกับลูกหลานบ้านบัวขาวนะครับ เพื่อได้มาโชว์ผลงานและฝีมือให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเฮามาเบิ่งขบวนแห่อันยิ่งใหญ่นะครับ ก็สิมีผู้หลักผู้ใหญ่มาหลายนะครับมาร่วมงานในมื้อนี้ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวน มิตรรักแฟนหมอลำต่างๆนะครับ มาซอยกัน ชมและเชียร์ลูกหลานบ้านเฮานำครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ยครับนี่ครับ จากท่านนายกนะครับหรือว่าเทศบาล
เมืองกุชินารายณ์
เมืองกุชินารายณ์นะครับท่านก็ได้มีน้ำใจ นะครับแล้วก็ให้โอกาสลูกหลาน ทั้งถือว่าบ้านเกิดเมืองนอนของแม่พรพิรดีครับที่ได้มาเปิดทำการแสดงมาสร้างชื่อเสียงมาโชว์ผลงานในฤดูกาลหรือซีซั่นที่2ของหมอลำเพชรลำเพลินของเฮา ก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับครับนี่คือ นะครับ ผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้ก็มาอยู่ที่ห้องนะครับ ทำการของท่านนายกนะครับที่เพิ่นได้ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มาทำสัญญาว่าจ้างนะครับกับ นะครับหนุ่มเท <laughs> หรือเอาเทนะครับธุรกิจบันเทิง
ครับผมครับผมครับ
นะครับซึ่งฮักแพงกับ ผู้ใหญ่บ้านกับพ่อสงกรานต์มาตั้งแต่โอ้
ครับ
บ่แม่นสิตั้งแต่เป็นบ่าวพุ่นบ่กับผู้ใหญ่กัน
แต่เป็นบ่าวครับแต่เป็นบ่าวครับ
<laughs> จนลูกหลานได้มาบริหารเองครับนี่
ครับครับ
นะครับถือว่า ก็ขอบคุณเอาเทอีกนะครับที่เป็นฝ่ายประสานงาน
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน ถ้วนสองแล้วครับ
<laughs> ส่วนสอง
ถ้วนสองเพราะว่าถ้วนแรกนี่คืออาเทอยู่นำ พ่อสงกรานต์นี่ตั้งแต่ พ่อสงกรานต์เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แม่นครับ
ครับ จนกระทั่งมา
รุ่น
เกษียณวางมือให้ลูก
รุ่นลูก
ครับ แสดงว่าฮักกันมาโดน
ครับผม โอ้ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านได้20ปีครับ20ปี
ครับ
พอสงกรานต์นี่เป็น สองสมัยสมัยที่สามเราก็ ลาออก ก็เลยให้ลูกแสดงว่าโอ้30กว่าปี ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อย
ครับ
พู้นล่ะ
เจ้าพูดแล้วครับ
30 40ปีพู้นแหล้วตั้งแต่เป็นบ่าว
ตั้งแต่รถหกล้อลงไปเล่นกรุงเทพ
โอ้ยแสดงว่า
ครับแต่กี้บ่มีรถบัสครับ
เกือบ40ปี
ครับเล่นแถวสวนสามพรานนครปฐมเล่นแถวหน้าสวนจตุจักร
โอ้ครับ
ครับสมัยตะกี้ครับ
ครับผม
มีรถหกล้อครับบ่ทันได้มีรถบัสดอกตะกี้
ครับ
ไปเล่นกรุงเทพฯ โอ้ นำเบิ่งกันให้กำลังใจกันทุกหม่องเลยครับ
ตั้งแต่อดีต
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแต่ก่อน
จนถึงปัจจุบันเนาะตั้งแต่คุณพ่อสงกรานต์เลาก็หัวหน้าผู้ก่อตั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผมครับผมครับ ครับผม
แล้วก็รุ่นลูกมาก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มาเป็นหมอลำเพชรลำเพลินครับซึ่งเป็นวงแม่
ครับ
วงพี่วงน้อง
ครับ
ในสไตล์ของหมอลำเพลิน
ครับครับ
แล้วก็ในส่วนของเพชรลำเพลินก็แม่พรพิรดีหรือพรพิรดีนี่ก็เป็นลูกหลานชาวอำเภอบัวขาวชาวอำเภอกุชินารายณ์นะครับซึ่งได้เป็นลูกหลานบ้านสามขาก็อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอกุชินารายณ์ครับที่
ครับ
ก็ถือว่า ก็ดีใจครับดีใจ
ครับ
ที่เฮาได้มา ร่วม นะครับ เป็นแนวเสพแนวงาน
ครับผม
ในบุญประเพณีนะครับงานวันลอยกระทงวันเพ็ญเดือน12ครับประจำปี
ของเทศบาลเมือง กุชินารายณ์ครับผม
กุชินารายณ์ครับผมเอาขอบคุณเอาเทครับ
ครับผมครับครับครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณท่านนายกนะครับที่ ไว้วางใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาครับได้มาเปิดทำการแสดงนะครับถือว่าโอ้ยนายกขวัญใจพี่น้อง นายกขวัญใจประชาชนของพี่น้องชาว นะครับเอิ้นง่ายๆครับอำเภอบัวขาวนั่นล่ะพี่น้องจังว่าเอิ้นง่ายนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ไปมาสะดวกสบายครับทางนั้นก็สิฟังทางพุ่นก็ติดอำเภอสมเด็จมาทางพี่ก็สิติดอำเภอโพนทองไปทางพุ่นก็สิชักคำชะอีนะครับอยู่ใจกลาง อยู่ในบริเวณ
กลางใจกลาง
ตีนภูเนาะ <laughs> ใจกลาง นะครับซึ่งเป็นเมืองบังตะไลบังตะไลยักษ์นี่บ้านกุดหว่าแม่นบ่
อะไร
แม่น
ที่มีบุญประเพณีบุญบังตะไลที่พี่น้องชาวโลกฮู้เด้
ครับ
ครับ
แล้วก็เมืองบัวขาวนี่เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงทางด้านหลายๆ นะครับ
ครับ
เมืองผู้ไทยเนาะเอิ้นง่ายๆเนาะ
ครับ
ครับ
ได้
<laughs> นี่ครับคือตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบัวขาวครับท่านนายกเทศบาลตำบล เทศบาลกุชินารายณ์นะครับท่าน ก็ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีครับที่ให้ความเมตตาลูกหลาน นะครับมื้อนี้ก็ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านครับขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณครับ
ไปจุดบั้งไฟบั้งไฟอยู่ดิ
ครับกับพี่น้อง เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานพี่น้อง FC แฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับจังใดก็ฝาก นะครับสู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอีกคณะหนึ่งครับ ในฤดูกาลที่2หรือซีซั่น2ของหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับพี่น้องมั่นใจได้เลยว่านะครับ รูปแบบการแสดงบ่ว่าสิเป็นทางด้านสไตล์หรือเอกลักษณ์ของหมอลำเพลินจะพบพ้อกันบนเวทีของหมอลำเพชรลำเพลินรูปแบบความยิ่งใหญ่บ่ว่าสิเป็นแสงสีเสียง นะครับการโชว์การแสดง นะครับ รับประกันความคุ้มค่าแน่นอนกับผลงาน และก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องที่ว่าจ้างนะครับ ให้ความไว้วางใจกับลูกหลานทีมงาน ได้มาเปิดทำการแสดงแต่ละพื้นที่ ก็ฝากนะครับ พี่น้องบ่ต้องโอ้เอ้ลังเลใจครับ สำหรับท่านเจ้าภาพในซีซั่น 2 หรือฤดูกาลที่ 2 นะครับ ติดต่อหรือทักมาได้ทางผู้ใหญ่บ้านสายจวดโดยตรงครับ เบอร์โทรศัพท์ก็คือนะครับ 0885335199 0885335199 หรือพี่น้องทักไปทางเพจเพชรลำเพลิน บ่ว่าสิเป็นทางนะครับเพจนะครับ ทุกๆเพจที่เกี่ยวกับสายงานของเพชรลำเพลิน หรือ YouTube พี่น้องติดตามทาง YouTube ทางโซเชียลนะครับ พี่น้องก็ เฮาก็มาคุยจากันในเรื่องราคาตกลงกันนะครับ พอไปพอมาไปง่ายมาง่ายครับ พอคุยกันได้ ทักมาโดยตรงกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดโดยตรงครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับ มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ สู่ผู้สู่คน สู่การสู่งานครับ เอา สำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวด เพชรลำเพลิน Official ก็คงสิไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าก็จั่งว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ